สำนักงานยุวกาชาดสภากาชาดไทย รวมพลังอาสายุวกาชาดกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คน จัดกิจกรรมโครงการอาสาพาพิชิตโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา ณ ชุมชนอาเซียน เขตพญาไทกรุงเทพ สำหรับครั้งนี้ได้จัดกิจกรรมรณรงค์เพื่อสร้างความรู้ ความเข้าใจ และความตระหนักในการป้องกันตนเองให้ปลอดภัย จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เป็นการแสดงพลังของอาสายุวกาชาดที่ได้ร่วมมือกับประชาชนในพื้นที่ วางแผนและปฏิบัติกิจกรรมเพื่อพัฒนาชุมชน สร้างชุมชนเข้มแข็งในการเฝ้าระวังป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยพัฒนาปรับปรุงพื้นที่สาธารณประโยชน์ของชุมชน ตลอดจนเสริมสร้างกำลังใจเพื่อไม่ให้เกิดภาวะความเครียด กิจกรรมประกอบด้วยการรวมพลังในการทำความสะอาดชุมชน เก็บกวาดขยะ ปรับปรุงและทำความสะอาดห้องปฐมพยาบาล ทาสีม้านั่งส่วนกลางของชุมชน กิจกรรมปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ การตรวจสุขภาพหาค่า บี เอ็ม ไอ กิจกรรมนันทนาการมอบความสุขให้แก่เด็กๆ และส่งต่อกำลังใจให้แก่คนในชุมชน อีกทั้งยังได้นำหน้ากากอนามัยแบบผ้าของสภากาชาดไทย มอบให้ประชาชนในพื้นที่ด้วย
ค่ะโดยวันนี้นะคะเราได้มาจัดกิจกรรมโครงการอาสาพาพิชิตโควิด สิบเก้า ค่ะ ซึ่งกิจกรรมของเรานะคะก็คือเราได้ร่วมทำเอ่อประโยชน์ให้กับชุมชนค่ะ โดยหนึ่งคือเพื่อเป็นการป้องกันการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ แล้วก็สองคือเพื่อการปรับภูมิทัศน์ของชุมชนให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะสามคือเพื่อให้เสริมสร้างเอ่อกำลังใจแล้วก็ฟื้นฟูจิตใจของคนในชุมชนค่ะ ค่ะ โดยกิจกรรมของเรานะคะได้ประกอบไปด้วยการเพ้นสนามค่ะ เพื่อให้น้องๆเนี่ยได้มีกิจกรรมเล่นค่ะ แล้วก็รวมถึงการปลูกพืชผักสวนครัว เพื่อให้คนในชุมชนเนี่ยสามารถเก็บไปรับประทานได้ค่ะ แล้วก็ทาสีในเรื่องของศาลาค่ะ เพื่อให้เขาเนี่ยเออได้มานั่งเล่นในในแบบตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ พวกเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่ากิจกรรมที่เราสร้างไว้ให้กับชุมชนเนี้ยค่ะ จะเป็นประโยชน์ให้กับคนในชุมชน รวมถึงอยากฝากให้กับทุกคนที่อยากเป็นอาสายุวกาชาดนะคะ สามารถติดตามได้ทางเพจ Facebook อาสายุวกาชาดเว้นวรรคสภากาชาดไทยค่ะ
สุรกิจภูลประดิษฐ์ถ่ายภาพเฉลิมรัตน์น้อยกลางรายงาน